อ่าหกกิโลอยู่ซ้ายมือ อันนั้นก็เป๊ะเหมือนกันเมตรห้าสิบเป๊ะ ไปดูได้เลยครับว่า สุดท้ายมาร่องเดี่ยวให้ผลผลิตเยอะกว่า ลองไปดูได้เลยนะแล้วก็ไปดูว่าตอนนี้มันงอกแล้วขนาดนี้แล้ว ใส่ปุ๋ยก็ง่าย จัดการก็ง่าย พรวนก็ง่าย พอเป็นอ้อยตอยิ่งง่ายใหญ่เลย
ถ้าเราใส่ข้างข้างข้างคอเรา
ไม่มีปัญหาครับ ได้เบิร์ดได้หมดครับ ไม่จำเป็นต้องผ่ากลางพอดีครับ ไม่จำเป็น ถ้าเป็นร่องคู่ก็ตรงกลางมันนั่นแหละ ได้อยู่ ได้ครับมอเป็นอย่างพ่อได้หมดอ่ะ ผ่าแล้วอ่ะตัวที่สองครับ เดี๋ยวเราคลุกใบ การคลุกใบเป็นการ ลดปัญหาเรื่องไฟไหม้ ไฟมันจะไม่ไหม้ เพิ่มอินทรีย์วัตถุให้กับดิน ดินเราก็จะดีขึ้น อ้อยเราก็จะดีขึ้น เก็บน้ำได้เยอะขึ้น แมลงเยอะ ไม่มีหนอนกิน อ้อยเรา อ่า เดี๋ยวคลุกใบให้ดูหน่อยครับ คลุกใบครับ คลุกไวนี่จะเร็วครับ นะ คลุกใบจะเร็วอ่ะระวังรถนะครับ เดี๋ยวคลุกใบให้ดูนะครับ